สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกับมาดามคำนวณคือเก่าเนาะค่ะ ในทางช่อง YouTube มาดามจะมาวางแนวทางของลาวพัฒนาในงวดวันที่ 30 วันศุกร์ที่จะถึงเนี่ยนะคะ แนวทางจะเป็นของเลขมีที่มาเด้อค่ะ เพราะว่าเลขมีที่มา ก็ถือว่าผ่านว่าเข้าว่าปังอยู่เนาะ เพราะว่า FC ถามหาก็เลยเอามาฝากเนาะค่ะ ของเขาเพิ่งจะหลุดไปงวดเดียวเนาะค่ะเนาะ อ่ะ ชอบก็จัดเด้อพ่อแม่พี่น้อง ขัดก็ผ่าน เลขทุกตัวเอามาแค่เป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสูงๆ เลขไม่มีใครรู้ว่าจะเข้าจะหลุด ยังไงก็กราบขอบคุณขอบคุณเลขมีที่มานะคะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่อง กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง แล้วก็กราบขอบบุญขอบคุณ FC ทุกท่านด้วยเหมือนกันที่เข้ามาติดตามชม ไม่ว่าจะเป็น FC ใหม่ FC เก่าที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะค่ะเนาะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง เพิ่งหลุดไปงวดเดียวเด้อพ่อแม่พี่น้อง ให้อภัยซึ่งกันและกัน ไปดูตัวเลขแนวทางกันเลยดีกว่านะคะ
ค่ะ นี่ก็จะเป็นของเลขมีที่มาเด้อค่ะ เลขมีที่มาต้องกราบขอโทษขออภัยไม่ผ่านเนาะ หลุดค่ะ งวดนี้หลุด หลุดแม้กระทั่งตัววิ่งเนาะ ต้องกราบขอโทษขออภัย เลขมีที่มาฝากมากราบขอโทษขออภัยแฟนคลับของเลขมีที่มาด้วยเด้อ ว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะ ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อพ่อแม่พี่น้อง ว่าซั่น นึกว่าจะมา 42 ที่ไหนได้มา 82 สามงวดติดเนาะค่ะ 82 แบบไม่ต้องกลับนี่สามงวดติดๆ โอ้ย เจ้าก็เฮ็ดคักเนาะ สปป.ลาวเนาะ สามงวดติดนะคะ โอ้ แบบนี้สิได้ว่าเอาแต่ตัวเก่านี่ล่ะ คือ FC คอมเมนต์เข้ามานี่ล่ะเนาะ FC บอกว่ามาดาม จะเอาแต่ตัวเก่านี่ล่ะ ว่าซั่น เพิ่นว่า สปป.ลาวออกตัวเก่าพะนะ อย่าว่ามาอีกเด้อ 82 เนาะ งวดนี้นะคะ อย่าฟ้าวว่าเถาะเนาะ มาดามยังบ่มักของเก่าอยู่ ของเก่าทิ้งไปพู้นแหล้ว ของใหม่จัดมาพู้นแหล้ว มาดามบ่มักเด้อของเก่าเนาะ เอาของใหม่พู้นล่ะ อนุรักษ์ของเก่าก็คือวัตถุโบราณก็ว่าอยู่ดอกพ่อแม่พี่น้องเนาะ แต่ว่าอย่ามาให้อนุรักษ์ตัวเลข <laughs> อย่าให้มาอนุรักษ์ตัวเลขแนวทางเถอะเนาะ แม่นบ่ โอ้ย เอาตัวใหม่มาแน่ค่ะ เอาตัวใหม่มาแน่ สบายดี สปป.ลาวเนาะ เอ้า เว้าหยอกเว้านัวหัวม่วนแน่เนาะพ่อแม่พี่น้อง อย่าซีเรียสเนาะ จั่งใดก็กราบขอโทษขออภัยแฟนคลับของเลขมีที่มา ที่ไม่เข้าไม่ปังไม่ผ่าน มันก็มีเข้ามีหลุดเนาะ เพราะเลขทุกตัว ให้มาแค่เป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าเลขไม่มีใครรู้ว่าจะเข้าจะหลุดเนาะเอาชอบของไผคอมเมนต์เข้ามาเด้อค่ะเดี๋ยวจะรีบตามให้เลยเนาะที่นี่เนาะก็เข้าไปกันไม่กี่คนเนาะค่ะเนาะ สรุป7เซียนดังก็เข้าไปของซองสุวรรณเนาะค่ะ ลงคลิปให้แล้วเนาะลงคลิปให้แล้วแล้วก็สรุป8เซียนดังก็เข้าไปที่เลขธูปของมาดามนะคะมีใครได้เห็นไหมเลขธูปของมาดามที่มาดามลงแล้วก็จ้องเลขธูปอยู่นานพอสมควรเนาะค่ะ ที่มาดามไปแก้บนเมื่อวานที่หลวงปู่ใหญ่ที่บ้านของมาดามเนาะ มาดามไปบนไว้มาดามเลยไปแก้บนพ่อแม่พี่น้องก็เลยจุดธูป ขอเอามาฝากแฟนคลับทางช่องลาวพัฒนาเข้าอีหลีพ่อแม่พี่น้อง8228เนาะเพราะว่าเลขธูป ถ้าเรียงจากข้างบนลงมาจะเป็น728ถ้าเรียงจากข้างล่างขึ้นไปจะเป็น827เนาะเข้าไปเต็มเต็ม82เต็มเต็มพ่อแม่พี่น้องแต่มาดามก็ บ่ได้เบิ่งคือกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ยจัดแต่หอกเจ้าของก็หงายท้องคือเก่าล่ะค่ะเพราะว่ามัก71กับ73เนาะ โอ้7 เอ้ย4มัก47กับ43เนาะพ่อแม่พี่น้องนึกว่า4จะมาหลายเจ้ามากนะคะ4เนาะ อ่ะอย่าง FC บอกว่า มาดามมาสั่นเซียนที่ดังๆอ่ะจับตัวชนมาให้หน่อยพะนะเดี๋ยวจะจัดให้เนาะค่ะตามคำขอเนาะเซียนที่ดังๆ จับตัวชนมาให้หน่อย FC จะได้ เลือกว่าสั่นพะนะจะได้มีทางเลือกอีกทางหนึ่งพะนะเอาเดี๋ยวจัดให้เนาะค่ะเนาะสิมีของไผแน่เดี๋ยวมาดามจัดให้เนาะ จัก3คนเพิ่นมาเนาะเอ้า เว้า หลายเว้ายาวอยู่พ่อแม่พี่น้องก่อนจะไปดูของเลขมีที่มาวันนี้เนาะเลขมีที่มาให้มาวันนี้ ลาวพัฒนาขอแก้ตัว บ่แก้ตัวละไปโลดเนาะเพราะว่าของเพิ่นก็ถือว่าเดินดีเนาะอ้าวมาแล้ว28พ่อแม่พี่น้อง คือบ่ให้มาวังหันน่ะ เจ้าสิมานำร้อยเก่าอีกติมันสิบ่เป็น24ซะบ่ล่ะ เลขมีที่มา เพราะว่าให้28สิบ่กลับไปออก2442ซะบ่เนาะ <laughs> โอ้ยเนาะเอาโอ้ยเนาะอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอาหยอกเว้านัวหัวม่วน ลีลาแน่จักหน่อยแล้วพ่อแม่พี่น้องเป็นผู้หญิงเราก็ต้องมีลีลาหน่อยนะ ของเลขมีที่มารูด ลาวพัฒนา1กับ2 2ตัว6หางในงวดวันที่30วันศุกร์นะคะวันนี้เป็นวันพฤหัสนะคะวันนี้เป็นวันพฤหัสที่29เด้อค่ะลงให้ก่อน1วัน2ตัว6หาง16 17 18 26 27 28เบิ้ลก็จะเป็น11 22 3ตัว4หางก็จะมี126 127 128 112นะคะเอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของเลขมีที่มาเด้อค่ะเด้อตัวเน้นตัวจอ2ตัวเน้น4หางนะคะ16 18 26 27นะคะ3ตัวเน้น3หางเลย126 127กันไว้ได้นี่พ่อแม่พี่น้อง <laughs> เพื่อนกันไว้ได้นี่28เนาะ128เผื่อมาข้างบนเนาะเพราะว่ายังไม่ได้มาบนนะ แม่นอยู่เด้เนาะพ่อแม่พี่น้องมาตารางเลยเนาะ ยังไม่ได้มาบนนะคะจับตามองเด้อค่ะ เนี่ยงวดนี้ก็มาล่างนะคะ จับตามองพ่อแม่พี่น้องมีไอเดียอีกแล้วมาดามให้ไอเดียอีกแล้วอันนี้ก็มาล่างนะยังไม่ได้ขึ้นบนนะคะยังไม่ได้ขึ้นบน เพราะว่าหลักร้อยของเขานี่เคยมานะ เคยมานะคะหลักร้อยจะมาตัวไหน2ตัวมาตัว จัดไปพ่อแม่พี่น้องเอาให้ไอเดียแล้วน่าจะมาน่าจะมามีความเป็นไปได้วัติเอาพิจารณาเนาะค่ะอันนี้คือมาดามคิดเองไปเนาะ พิจารณาซอยกันวิเคราะห์ไปน้ำกันเนาะค่ะเพราะว่าเลขทุกตัวเราเอามาวิเคราะห์ว่าของใครจะเข้าจะพังจะผ่านเนาะชอบตัวไหนชอบของใครไปกับของคนนั้นเนาะค่ะเนาะเอาเรามาดูว่ามีของใครเข้ามั่งเนาะจะได้รู้กัน มีของซองสุวรรณก็เข้าไป39ตรงๆแบบไม่ต้องกลับลงคลิปให้แล้วถ้าใครเป็นแฟนคลับของซองสุวรรณเนาะเดี๋ยวลงคลิปให้แล้วเข้าไปติดตามชม แล้วก็ใครเป็นแฟนคลับของเซียนหนุ่มนะเดี๋ยวลงให้นะคะเพราะว่ามีคนรอคอยของเซียนหนุ่มให้92ออก93เนาะค่ะ ของเซียนหนุ่มเข้าไปแต่ตัวรูดเนาะแล้วก็เลขล็อกกิ๊กเด้อค่ะต้องกราบขอโทษขออภัยแต่ยังมีแฟนคลับอยู่เนาะเดี๋ยวลงให้เนาะค่ะของเลขล็อกกิ๊กไม่ผ่านเนาะ
มันอยู่ไกล
เดี๋ยวลงให้มี FC คอมเมนต์เข้ามาเนาะแล้วก็ของเซียนท่าบอดแตก3ตัวนะคะ แตกเสีย3ตัว รอติดตามชม เดี๋ยวจะตามให้เนาะค่ะเนาะ ถ้าใครเป็นแฟนคลับ แล้วก็ของ อ.ปอยเปตให้เบิ่งของเพิ่นในเด้อพ่อแม่พี่น้อง ของ อ.ปอยเปตเกือบแตกพ่อแม่พี่น้อง 2 กับ 8 มาทั้งบนและล่าง ตัวรูดกอดคอกันมา รอจับตาดูของ อ.ปอยเปตสูตรนี้ไม่เคยหลุด เข้าจริงๆ แต่ไม่ได้จับคู่ จับคู่ 29 ออก 28 27 ออก 28 เฉียดมากๆ อ่ะ มี 2 มี 8 แต่ไม่ได้จับคู่ใส่กันเนาะ แต่ไปเข้าทางอุบล 98 รอติดตามชม แล้วก็ของปู่ 07 นะคะ ของปู่ 07 ตัววิ่งตัวรูด 9 งวดหลุดไปแค่งวดเดียว มาทั้งบนและล่างหลายงวดมาก มาดามเช็คให้แล้ว รอติดตามชมของปู่ 07 เน้นที่ 2 ก็มาที่ 2882 เนาะ จับคู่ให้ไม่ถึง มาตัวรูดมาทั้งบนและล่างเนาะค่ะ รอติดตามชม แล้วก็ของ ช.เชษชายเข้าไปแต่ตัวรูดให้ 38 ออก 39 เนาะค่ะ เฉียดมากๆ รอติดตามชม แล้วก็ของลุงส่งยังไม่หลุดเหมือนกันตัวรูดนะ ตัวรูดยังไม่หลุดนะคะ ตัวรูดยังไม่หลุด รอติดตามชม เข้าไปที่ 9 นะคะ ของลุงส่งเนาะ ให้ 29 ออก 39 เด้อค่ะ 39 ก็มีแต่ไม่ได้จับคู่ให้เนาะ รอติดตามชม แล้วก็ของปู่โคราชยังไม่หลุด เหนียวแน่นมาก ตัวรูดยังมาที่ 9 เนาะ จับคู่ให้แค่ 2 คู่นะ ตัวเน้นนะ 95 ออก 93 รอติดตามชมของปู่โคราช ยังไงก็กราบขอบบุญขอบคุณทั้งเซียนๆ นะคะ แล้วก็กราบขอบบุญขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชม ไม่ว่าจะเป็น FC ใหม่ FC เก่าเนาะค่ะ ที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง อ่ะ แคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งค่ะ ถ้าใครจะตามของเลขมีที่มา ยังไงก็กราบขอบคุณขอบคุณเลขมีที่มาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่อง กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง คลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดี เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ